สวัสดีครับ มาพบกันทุกเช้านะครับ กับคุยเรื่องนอนกับต้น แล้วก็ ช่อง YouTube TeeHuay Channel นะครับ ก็วันนี้เรื่องข่าวนักเตะนักเตะ ซื้อขาย ของทีมอาร์เซนอลเรา ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ที่มี confirm และแน่นอนแล้วก็คือ เมื่อวานนี้นูโน่ ตาวาเรสได้เดินทาง ไปถึงฝรั่งเศส กับสโมสรโอลิมปิกมาเซลเป็นเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คงจะเข้ารับการตรวจร่างกาย เมื่อวานนี้ก็คิดว่าน่าจะชูเสื้อภายในวันสองวันนี้แหละ ก็เป็นสัญญา ยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับ แต่ว่าไม่มี option ซื้อขาด นะก็ เดี๋ยวค่อยดูผลงานของ นูโน่ ตาวาเรสแล้วกันในฤดูกาลนี้ว่า จะแจ่มขนาดไหน นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ก็คือ ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนกับอาร์เตต้าต้องการที่จะเก็บ เก็บเอาไว้ใช้นะเพื่ออนาคต เพราะว่า มันไม่มันไม่ได้มี option ซื้อขาด นะก็ก็ค่อยดูอีกทีละกัน อีกคนหนึ่งที่มีข่าวแล้วก็เริ่มจะงองแงงงองแงงนิดหน่อยก็คือเฮกตอร์เบยารินนะรู้สึกอยากกลับบ้านมาก ตามรายงานก็คือบอกว่าได้เข้าไปคุยกับสโมสรแล้วก็ขอยกเลิกสัญญานะครับ ขอยกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลแล้วก็อยากจะกลับไป ริวเบติสสโมสรที่ ตัวเองยืมตัวไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึก คงจะรู้สึกชื่นชอบกับสโมสร แล้วก็ เลยอยากจะกลับ นะก็ เลยมีอาการนิดหน่อย ก็เดี๋ยวต้องคอยดูข่าวกันต่อไปว่า ว่าว่า ผลจะเป็นยังไง นะครับ ก็คงอยู่ไม่ได้แหละ เพราะว่าแบ็คขวาเราก็เต็มเหนียวแล้วเกินแล้วตอนนี้นะทั้ง โทมิยาสุแล้วก็เผลอๆเบนไวท์ก็จะมาเล่นตำแหน่งนี้ด้วย เซดริก ก็โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงหลังๆนะครับ ก็เหมือนกับเรามีสามตัวถ้าเฮกตอร์เบยรินอยู่ก็คงเป็นตัวเลือกที่สี่อ่ะ นะก็ คงจะคิดว่าคงไม่มีอนาคต ใช้คำนี้คงจะได้นะก็เลยต้องต้องหาที่หาทางใหม่นะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรดีที่สุดก็คือการกลับบ้านเรา นะเรอัลเบติสในสเปนนะครับ ส่วนที่ยังคาราคาซังอยู่อ่าที่คาราคาซังอยู่ที่คิดว่าจะไปแน่ๆแล้วคิดว่าใช่แน่ๆจะไปแน่ๆแต่กลายเป็นว่าไม่แน่ซะแล้วนะสำหรับ แบร์นด์เลโน่ประตู ชาวเยอรมันของเรา ซึ่งตอนแรกมีข่าวว่า ตกลงกับสโมสรฟูแล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยค่าตัวสิบล้าน แต่ไปไปมากลายเป็นว่า เรื่องกลับ จะพลิกหรือเปล่า เพราะว่า สโมสรอาร์เซนอลเราตอนนี้ ก็เหมือนเราก็อยากได้ ตัวของทีละมองของเลสเตอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ ปีเตอร์ชไมเคิลซึ่งเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเลสเตอร์มายาวนานมากนะยาวนานมาก ก็จะอำลาสโมสรไปแล้วตอนนี้เลสเตอร์ก็กำลังจะ หาตัวแทนใหม่ ซึ่งถ้าถามผมว่าถ้าผมเป็นผมเป็นแบร์เลโน่ ผมจะไปอยู่ฟูลแลมหรือจะไปอยู่เลสเตอร์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ option มันก็เลยขึ้นมาใหม่แล้ว ก็จะเป็น option สำหรับ เรา ซื้อตัว ทีเลมอง โดยมีสัญญา ของตัวแบร์เลโน่พ่วงเข้าไปด้วยอ่าจุดนี้ก็จะทำให้ เลสเตอร์ได้กลับมาสนใจเราอีกทีหนึ่ง นะครับก็ ผมว่าดิวนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะเราก็เอาใจช่วยละกันก็อย่างที่บอกว่า แบร์เลโน่เองก็คงจะต้องหาที่หาทางลงเพื่อที่จะตัดแสดงฝีมือแหละครับเพราะว่า ฟุตบอลโลกที่กาตาร์มันรออยู่ ถ้าเผื่อต้องมานั่งสำรองอยู่อย่างเงี้ย โอกาสที่ โอกาสที่จะไม่ได้ไป ฟุตบอลโลกมันก็มีโอกาสสูงนะครับปีนี้อายุนามก็ปาเข้าไปสามสิบแล้ว นะครับ ก็ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันละกัน นะ ส่วนเรื่องวันนี้ ช่วงเย็นนะครับตามเวลาบ้านเราก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ เดี๋ยวก็หาดู การถ่ายทอดสดตามช่องต่างๆแล้วกันนะครับวันนี้ศึก เอมิเรตส์ครับ นะซึ่งหลังจากที่ปิดฤดูกาลเราเตะกับเอเวอร์ตันแล้วเราก็ไม่ได้กลับมาใช้สนามเหย้าบ้านของเราอีกเลยวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะศึกเอมิเรตส์ครับ ซึ่งจะเป็น คล้ายๆบอลประเพณีนะครับที่จะเป็นการแมตช์ อุ่นเครื่องนัดสำคัญนัดสุดท้ายก่อนที่จะเปิดฤดูกาล ก็วันนี้เราจะเจอกับเซบีย่าจากสเปน ตามข่าวแล้วก็คง จัดตัวเต็ม นะจัดตัวเต็มเพื่อเป็นการลองทีม ถ้าเผื่อตามโผไม่พลิกไม่พลาดนะครับแล้วก็ เหมือนกับฟอร์มตามทรงที่เราเตะกับเชลซีล่าสุดก็คงจะเป็นแรมเดลลงเป็นประตูนะครับแบ็กซ้ายเนี่ย น่าจะเป็นชิเชนโก้แต่ต้องดูว่าคีแลนทีนี่เนี่ยหายเจ็บกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังใน ภาพภายในแคมป์ก็เห็นกำลังซ้อมอยู่แล้วนะสำหรับคีแลนทีนี่แล้วก็โทมิยาสุ นะครับเพราะนั้นเราก็มีโอกาสที่เห็นสองตัวนี้ลงแต่ถ้าเผื่อจะเอาตามทรงก่อนเนี่ยสิบเอ็ดตัวแรกก็น่าจะเป็น เซดิกไม่ใช่เซดิกให้เป็นชิเซนโก้ลงก่อนนะครับแล้วก็ตัวคู่เซนเตอร์กลางน่าจะเป็น กาเบรียลมากันเยสแล้วก็จะจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีมากในช่วงของ pre-season สี่ห้า นัดที่ผ่านมา แบ็คขวานะครับเบนไว้คงจะต้องลงมาทำหน้าที่ก่อน หรือนะต้องรอดูความฟิตของโทมิยาสุอีกทีหนึ่งว่าเขาฟิตพอหรือยังหรืออาจจะได้เห็นนักเตะญี่ปุ่นตรงนี้ลงครึ่งหลังก็ได้นะ ส่วนกองกลางตอนนี้ก็ต้องเป็นคู่ของ ลูกพี่นะครับลูกพี่ก็คือ โทมัสปาเตคงจับคู่กับกาเนชาก้าก่อนนะแล้วก็ในครึ่งหลังหรือว่า บอลห่างๆแล้วหรือว่าไม่มีอะไรแล้วเวลาที่มันจะเหลือน้อยๆแล้วเราอาจจะเห็นพวกนักเตะตัวใหม่ๆที่เราซื้อมานะครับพวกวีเอล่าพวกอะไรแบบนี้อาจจะมาวิ่งลงสนาม ทางซ้ายก็คงมาร์ตี้นะครับกาเบรียลมาติเนลลี่ก็น่าจะลงมาลากเลื้อยนะทางขวาก็เป็นไอ้น้องรักนะครับบูไกโยซาก้านะก็คงช่วงนี้แบ็คขวาคงไม่ปีกขวามิดฟิลด์ตัวทางขวาก็คงไม่มีใครมากินเขาอะนะแล้วก็ตรงกลางตัวขับเคลื่อนทำเกมก็คงจะต้องเป็นกัปตันโอเดนนะครับ มาร์ตินโอเดนการ์ดซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นฟอร์มเขาอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็ หน้าเป้า นะครับกาเบรียลเจซุสวันนี้เรากาเบรียลลงสามตัวเลยนะ นะกาเบรียลเราลงครบเลยหน้าเป้าก็คงเป็นกาเบรียลเจซุสก็คงมาดูที่ว่า ได้เจอทีมระดับ พอๆกันพอฟัดพอเหวี่ยงกันเนี่ยกับเซบีย่าดูได้ว่า กาเบรียลเจซุสจะมีเทคนิคจะมีลูกเล่นลูกล่อลูกชนยังไงนะ ส่วนตัวสำรองก็คงจะเป็นตามนั้นเดี๋ยว สิบแปดนาฬิกาสามสิบ เราดูกันอีกทีแล้วก็ จบเกมแล้วไงพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์แล้วก็มา สรุปผลคร่าวๆวิเคราะห์ กันนะ อีกครั้งหนึ่งในการในวันพรุ่งนี้นะครับและอีกคู่หนึ่งคืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะสี่หรือห้าทุ่มนะครับไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณเปิดแล้วว่าฤดูกาลใหม่เปิดแล้วฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ ระหว่างแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปีแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็จะลงเตะกับแชมป์เอฟเอคัพ ลิเวอร์พูลนะครับก็คงเป็นแมตช์แมตช์ใหญ่อีกแมตช์หนึ่ง ที่เป็นสัญญาณแล้วว่า ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มแล้วก็เดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับติดตาม ได้ทั้งสองช่องนะทั้งทาง Facebook ทั้งคุยกับน่อนคุยเรื่องน่อนกับต้นแล้วก็ ใน YouTube นะครับ TeeHuay Channel กดไลค์กดดิ่งกดแชร์กดมันทุกปุ่มเลยที่มันมีกดแม่งทั้งหมดนะกดให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรดีๆมีข้อเสนอแนะ เรื่องภาพเรื่องเสียงเรื่องข้อมูลเรื่องข้อความ ปักเม้นเข้ามาใส่เม้นเข้ามาจะอ่านทุกอย่างเพื่อนำมาพัฒนานำมาปรับปรุงช่อง นะครับแล้วก็ อยากจะขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยในการทำช่องอย่างนี้แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็มาเจอกันอย่างนี้ทุกวันแล้วกันนะพบกันครั้งหน้าอย่าลืมนะครับคืนนี้มีสองคู่เด็ดๆที่เราจะต้องมาดูกัน นะครับเจอกันใน พรุ่งนี้คลิปหน้าสวัสดีครับ